ถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะคะยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดขณะที่ชาวบ้านเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์เผยว่าเป็นห่วงเด็กๆส่วนผู้ใหญ่มีประสบการณ์จากสงครามในอดีตค่ะ ความเคลื่อนไหวที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจตลาดและบ้านเรือนประชาชนภายในหมู่บ้านตาพระยาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านบึงตะกูอำเภอเสียมราชจังหวัดบันเตียนเมืองเจยประเทศกัมพูชาโดยบรรยากาศทั่วไปก็พบว่าเงียบเหงานะคะผู้คนต่างปิดบ้านบางคนเลือกที่จะขนของพาครอบครัวไปอาศัยที่อื่นชั่วคราวเพราะว่าไม่มั่นใจสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังมีหลายกระแสข่าวนะคะว่าฝั่งกัมพูชาเตรียมตัวสร้างสถานการณ์ความขัดแย้ง ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านตาพระยาชาวบ้านยอมรับค่ะว่ามีความกังวลกับข่าวที่ได้ยินแต่เตรียมพร้อมรับมือและพร้อมที่จะอพยพทันทีหากมีการสั่งการหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่ก็ยังมั่นใจนะคะว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้เพราะเคยผ่านสงครามเขมรแดงมาก่อนแต่ที่เป็นห่วงคือเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะที่ไม่เคยมีประสบการณ์การหนีหรือการอพยพแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ทราบอยู่ตลอดเวลาจึงคลายความกังวลไปได้บ้างค่ะ
ญาติพี่น้องเขาอยู่แถวไหนเขาก็ไปนั่นแหละ
ญาติอยู่ไกลๆหน่อยเขาก็ไป
คนที่เขามีรถมีอะไร
แถวอุดรแถว
บางคนเขาก็ บางคนเขาก็ไปบางคนเขาไม่ไป เขารอแบบว่าที่ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า รอมีรถมาจะมาอยู่ในจุดนี้สมมติว่ามีสถานการณ์จริง มันก็ เคยมีประสบการณ์มาแล้ว <laughs> มันก็ แต่อย่างพวกผมไม่กลัวหรอกผมกลัวแต่พวกเด็กๆนี่แหละ เด็กเนี่ยมันจะน่ากลัว คือเด็กเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้ครับเมื่อเช้าปกติขายของแต่เขาปิดเยอะแล้วนะจนเงียบแล้วนะตลาดเนี่ยไม่มีของขายแล้ว
ก็ปิดไปเยอะแล้วนะร้านปิด
ไม่มีแม่ค้ามีอะไรก็ปิดหมดแล้ว
เมื่อเช้าอ่ะก็เตรียมเป้จะไปแล้วขึ้นกรุงเทพแต่ก็มีแม่ติดเตียงอยู่ ยังให้แกอยู่เฉยๆก่อนเพราะว่าดูว่าถ้าก็ตื้มเราก็ออก ถ้าไม่ตื้มเราก็อยู่ก่อน แต่ทางหมู่บ้านเราเนี่ยก็คือไปซะส่วนใหญ่และส่วนที่ยังอยู่ก็
อยู่อยู่
มันน้อย ก็พอ ร้อยละ
คนที่รับ
ด้านนายปัญญาคล่องใจเจ้าของร้านขายของภายในชุมชนนะคะก็บอกว่าเมื่อวานนี้มีความเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตัดสินใจปิดร้านไปครึ่งวันแต่ช่วงเช้าวันนี้มาเปิดเหมือนเดิมค่ะมีชาวบ้านมาซื้อกระเป๋าถุงกระสอบเพื่อไปใส่สัมภาระกันหลายคนและตอนนี้ยังคงตัดสินใจเปิดร้านต่อหากถามว่ากังวลหรือไม่ก็กังวลแต่ยังเลือกที่จะอยู่ค่ะแต่เตรียมความพร้อมให้กับครอบครัวหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองออกจากพื้นที่ได้อย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้ตนก็พยายามติดต่อเพื่อนเพื่อให้ทราบข้อมูลทั้งสองฝ่ายจะได้รู้เขารู้เราค่ะ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาเยอะครับชาวบ้านก็ แตกตื่นว่ากลัวเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เขาก็ชินกันนะครับ เพราะมันมันอยู่ใกล้ชายแดน มันก็มันก็เป็นอย่างนี้ครับมาตลอดแต่เขาก็เขาก็อยู่กันเขาไม่ได้อพยพอะไรกันนะครับ ก็ก็มีความกังวลอยู่นะครับ กลัว สถานการณ์มันจะตึงเครียดไปมากกว่านี้กลัวทางนู้นก็จะยิงมา พอกังวลก็นอนไม่หลับกันนะครับชาวบ้านก็ กังวลกันทุกคนนะครับตอนนี้ เมื่อวานปิด เมื่อวานได้ข่าวมาว่า ทางนู้นขน ปืนใหญ่มาผมก็เลยปิดไปครึ่งวัน แต่พอเช็คเช็คจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็น้อยครับบางร้านก็ปิด บางร้านก็ถ้ากลัวเขาก็ ย้ายไปอยู่พื้นที่ไกลๆก่อนก็เตรียมครับเตรียมความพร้อมเตรียมเสื้อผ้า เตรียมหันหัวรถออก